พระธาตุสามร้อยยอดเนี่ยจะมีสามารถนำมาแฉะ เป็นในรูปของสัตว์ก็ได้นะฮะ <coughs> อย่างช้าง สวัสดีครับ พบกับทางบ้านมนตรานะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ 4 ในเรื่องของตำนานธาตุกายสิทธิ์ของภาคใต้นะครับ ที่เราจะมานำเสนอนะฮะกัน แล้วลองดูว่าธาตุกายสิทธิ์ชนิดไหนที่เหมาะสมกับตัวเรานะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นก็คือเราก็จะแจ้งมาทุกคลิปนะครับ ปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีนักษัตรที่เป็นปีในเรื่องของปีมะโรง นะครับ ซึ่งเป็นปีขององค์พญานาค ซึ่งสายมูอย่างพวกเราเนี่ยที่นับถือองค์พญานาคเนี่ย ถ้าบูชาองค์ท่านแล้วเนี่ยจะพบแต่ความสำเร็จนะครับ ในความร่ำรวย รับรองปีหน้ารับปังกันแน่นอนนะครับ คนไทยจะนับถือในเรื่องของพญานาค คนจีนจะเชื่อในเรื่องของพญามังกร เพราะพญามังกรเนี่ยคนจีนมองว่าเป็นตัวแทนในเรื่องของ โอรสของสวรรค์ที่เขาเอามาแทนของฮ่องเต้เลยฮะในพระคลุมก็จะเป็นเรื่องของมังกร ดังนั้นเนี่ย ปีหน้าเนี่ยที่เป็นสายมูแบบพวกเราที่เป็นลูกหลานของพญานาคนะครับ ของท่านพญานาคเนี่ย แล้วบูชาองค์ท่านด้วยเนี่ย เชื่อเลยว่าหนึ่งคุณจะประสบในเรื่องของความสำเร็จนะครับ ความร่ำรวย นะครับ โชคลาภบารมีทำมาค้าขึ้นนะครับ นั่นคือสิ่งที่คุณจะได้ตั้งแต่ปี 2567 เป็นต้นไปนะครับ แล้วสำหรับ 2568 เนี่ย ปี 68 เนี่ย จะเป็นในเรื่องของปีงูเล็ก ซึ่ง จะทำให้ สายของ ที่นับถือองค์ท่านพญานาคเนี่ยจะดีถึง 2 ปีเลย นะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ เราทางบ้านตาแนะนำนะครับ ก็คือ ปีนี้เนี่ยขอให้บูชาในเรื่องของ สามเทพนะครับ รับรองว่าบูชายังไงก็ไม่ตกเทรนในปี 67 และ 68 นะครับ อันแรกก็คือในเรื่องขององค์พญานาค นะครับ ซึ่งเป็น ปีนักษัตริย์ของท่านเลยนะฮะ องค์พญานาคหรือปีมะโรงเนี่ย นะครับ การที่บูชาองค์ท่านเนี่ย ทำกิจการยังไงก็ค้าขึ้นนะครับ ทำยังไงก็ดี มีความเพราะว่า องค์นาคราชเนี่ยจะแทนในเรื่องของความร่ำรวยโภคทรัพย์ ความอุดมสมบูรณ์ ความอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ดังนั้น เรา จะให้ดีนะครับเสื้อผ้าที่เราสวมใส่เนี่ยขอให้มีสีสันนะครับ เพราะอย่างคนของคนจีนเนี่ยที่ผมทราบมาที่คุยกันเนี่ยปีหน้าเขาจะใส่เทรนในเรื่องของสีที่สดใส นะครับ เราคงจะไม่ใส่สีที่ดูแล้วทึมๆหรือดูแล้วมันไม่สดใส เพราะการใส่ในเรื่องของสีที่ไม่สดใสเนี่ยมันจะดึงความไม่สดใสเนี่ยเข้ามาหาตัว นะครับสีก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการดึงดูดต่างๆเนี่ยนะครับจะทำให้เราไม่ดี ดังนั้นสีหรือเทรนขอให้มีในเรื่องขององค์พญานาคนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับก็คืออย่างขอให้บูชานะครับอีกอันหนึ่งก็คือองค์พระพิฆเนศนะครับ องค์พระพิฆเนศเนี่ย เทพแห่งความสำเร็จขออะไรก็ได้สมความปรารถนาทุกประการนะครับ เนี่ยครับ การบูชาองค์พระพิฆเนศเนี่ยไว้ในกิจการร้านค้าหรือในบ้านเรือนนะครับ หรือในที่ทำงานอะไรต่างๆเนี่ย ล้วนจะทำให้เราประสบในเรื่องของสิ่งที่ดีๆสิ่งที่เรียกว่าโชคลาภเงินทองความร่ำรวยต่างๆจะไหลมาเทมาตรงนั้นนะ อีกอันหนึ่งนะครับ อีกองค์หนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือพระราหู นะฮะ เป็นเรื่องที่ทราบกันดีว่าพระราหูนี่เป็นการย้ายเรือนนะครับ การย้ายเรือนของพระราหูเนี่ยส่งผลกระทบไม่มากก็น้อยนะครับจากคนสายมูอย่างเรา บ้างก็ดีบ้างก็ไม่ดีนะครับ แต่การบูชาพระราหูเนี่ยจะช่วย ขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีถ้าท่านตกอยู่ในเรือนที่ไม่ดีของเราเนี่ยจะช่วย สิ่งที่เราบูชาไปเนี่ยจะช่วยปัดเป่าให้สิ่งร้ายให้กลับกลายเป็นดี แต่ถ้าเกิดเราดีอยู่แล้ว เราบูชาอะไรไปเนี่ยหรือเรา นั่นไปเนี่ย ท่านก็จะส่งเสริมให้มีสิ่งดีๆไหลเข้ามาในชีวิตของเรานะครับ ซึ่งบ้านมนตาเราก็จะแนะนำนะครับก็อย่าง ควรมีนะครับก็คือกะลาตาเดียวเนี่ยที่เป็นรูปองค์ท่านพระราหู ติดตัวไว้นะครับ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยหรือจะเป็นในเรื่องของกะลาเผือกอย่างนี้ก็ได้นะครับ เลี่ยมติดตัวไว้ก็จะดีนะครับ หรือจะเป็นคดมะพร้าวมหาอุดที่เราแกะเป็นรูปราหู นี่ก็สวยค่ะ ติดตัว นะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของคดกะลาเผือก เนี่ยครับ สิ่งที่เรากล่าวมาเนี่ยนะครับ การไม่ว่าจะเป็นการบูชาพญานาคนะฮะท่านพญานาคหรือว่าในเรื่องของพระพิฆเนศหรือพระราหูเองก็ตามเนี่ย สิ่งที่เราแนะนำก็คือว่าขอให้เป็น มวลสารขอให้เป็นธาตุกายสิทธิ์ เพราะจะช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภเงินทองเขาเรียกว่ามีทรัพย์ทวีคูณนะครับ หรือ จะเอาแบบนี้ก็ได้ครับ ที่บ้านมนตาเรามีที่เดียวนะก็คือพระพิฆเนศนาคราช ก็คือการรวมระหว่างเทพสององค์ก็คือพระพิฆเนศด้วย แล้วก็พญานาคก็ของ ท่านพญานาคด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ย จะเสริมในเรื่องการค้าขายร่ำรวยความทำอะไรก็ส่งผลในเรื่องของความสำเร็จนะครับ จัดว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่หาไม่ได้นะครับ ตามสถานที่ต่างๆมีจาก นิตยสารแม่นาคหรือว่าทางบ้านมนตราเราเท่านั้นนะครับ คราวนี้ก็มาว่ากันว่า ทางภาคใต้เนี่ยมีในเรื่องของวัตถุมงคลอะไรนะครับ ถ้าเราให้ดูเนี่ยก็จะมี เรายกตัวอย่างคือพระธาตุ300ยอดนะครับ พระธาตุ300ยอดเนี่ย จะอยู่อำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ซึ่งพระธาตุ300ยอดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาถือว่าเป็นหินพระธาตุที่เขาไม่ให้ขึ้นไปขุดกันละนะฮะ ซึ่งสามารถนำมาแกะเป็นในเรื่องของพระสมเด็จอย่างเงี้ยครับอย่างองค์ใหญ่ๆเราให้ดู องค์ใหญ่ๆ นะครับ องค์นี้สวยมากด้านหลังถ้าเราเห็นเนี่ย จะเห็นเป็นรูปลวดลายของหินพระธาตุเลย แล้วบางองค์นะฮะ ถ้าเกิดเราไปส่องเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่า มันเป็นช่องที่ใสสามารถแสงผ่านได้ก็มี แล้วสีสันเนี่ยจะสวยงามมากหินพระธาตุ300ยอดเนี่ย นะครับ แล้วก็จะมีจุด ที่เราเห็นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าบางคนก็จะบอกว่าจะแทนในเรื่องของพระสาวก ก็คือจะมีของ ในเรื่องแต่ละอันเนี่ยถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ จะคืออะไรนะครับถ้าต้องลองไปหาในตำราของวัด300ยอดกันดูนะฮะ เขาจะมีบอกเลยว่าลักษณะหินลักษณะแบบนี้คือ เป็นหินประเภทไหนแบบไหนนะครับ อย่างนี้ก็สวยฮะแกะออกมาเนี่ยเขาก็มีลวดลายที่แตกต่างกัน นะครับ สวย ถ้า พระธาตุสามร้อยยอดเนี่ยจะมีสามารถนำมาแกะ เป็นในรูปของสัตว์ก็ได้นะฮะ <coughs> อย่างช้าง นั่นคืออำนาจบารมีนะครับสวยอันนี้ นะครับตั้งบูชาไว้ ก็จะมีสิ่งดีๆก็จะแกะเป็นรูปช้างบ้างเสือบ้างไก่บ้างไก่ก็จะทำมาหากิน นะครับ ทำมาหากินตลอดไก่นะครับ พระธาตุสามร้อยยอดเนี่ยอยู่กับคนไทยมานานละนะฮะแล้วก็ หลายคนเชื่อว่านำไปติดตัวแล้วก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ทำให้เขาเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยมีความร่มเย็นเป็นสุข สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นมาอยู่ในชีวิตนะครับ แล้ว เทือกเขาสามร้อยยอดเนี่ยจัดว่าเป็นเทือกเขาอีกเทือกเขาหนึ่งที่มีความลี้ลับเหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเหมือนกับของจังหวัดเลยนะฮะจะเป็น เทือกเขาที่ มีการค้นพบเหมือนกันก็คือพญาสมิงเหล็กไหลตาน้ำ อันนี้ก็จะมีอยู่ที่เทือกเขาสามร้อยยอดเหมือนกันนะครับ ที่ดูนะฮะก็จะเป็นในเรื่องของ สมิงเหล็กไหลตาน้ำ บางคนก็บอกเอ๊ะทำไมมันพบคือจริงๆเนี่ยพบได้หลายที่ที่เป็นถ้ำอาถรรพ์นะครับแล้วก็มีในเรื่องของ การ มีน้ำที่ตกลงมาแล้วขังในแอ่ง นะครับ ลักษณะของสมิงเหล็กไหลตาน้ำเนี่ยไม่ว่าคุณจะพบที่ไหนก็ตามลักษณะเขาก็จะเหมือนกัน นะครับแต่ถ้ามีสีเขียวก็แสดงว่าถ้ำตรงนั้นเนี่ยมีในเรื่องของตะไคร่น้ำ เหมือนที่ผมบอกไปหลายๆคลิปสมิงเหล็กไหลตาน้ำเนี่ย มี สี น้ำตาลแล้วก็สีเขียวนะครับ มีแค่สองสี แต่ พุทธคุณของเหล็กพญาสมิงเหล็กไหลตาน้ำเนี่ย ข้อเด่นเขาเลยก็คือการคุณไสยมนต์ดำนะครับเสริมในเรื่องโชคลาภเงินทองแล้วก็ ป้องกันในเรื่องของความร้อนนะครับเขาก็สมิงเหล็กไหลตาน้ำเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของความเย็น แล้วอีกสิ่งหนึ่งเนี่ย ที่เขาบอกว่าพบกันที่เทือกเขา ลี้ลับทางภาคของภาคใต้เนี่ยฮะ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นของชุมพรหรือเปล่านะอันนี้ เขาจะเรียกว่าหินเขี้ยวแก้วหนุมาน หรือพญา วายุบุตรอะไรเงี้ยเขาบอกว่าหินเขี้ยวแก้วเนี่ย สามารถ เก็บมาทำในเรื่องของเครื่องรางของขลังได้นะฮะอันนี้ ก็เดี๋ยวนี้ก็หายากนะครับ อันนี้เราได้มาเกือบ20 ปีแล้วมันก็ยังคงสภาพเดิมนะ สวย ความศักดิ์สิทธิ์ของหินเขี้ยวแก้วเนี่ยเขาบอกว่า พุทธคุณของหินเขี้ยวแก้วเนี่ย จะช่วยในเรื่องของ ความร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นโชคลาภเงินทองนะครับส่วนมากก็จะป้องกัน ลักษณะที่คล้ายๆกันนะฮะก็คือป้องกันในเรื่องคุณไสยมนต์ดำสิ่งไม่ดีต่างๆ เสริมในเรื่องของความร่ำรวย แต่ปัจจุบันหินเขี้ยวแก้วหนุมานเนี่ยหายากมากนะครับ อีกอันหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ เขาเรียกเพชรหน้าทั่ง นะครับ เพชรหน้าทั่งเนี่ยจะอยู่ที่ชุมพรที่เขาเจอกันมากนะฮะ เขาบอกว่าพุทธคุณเนี่ยน้องๆเหล็กไหลเลย ครับเพชรหน้าทั่ง แต่ถ้าเห็นแล้วมันเป็นสีเงินเนี่ยไม่ใช่เพชรหน้าทั่งนะครับผมจะบอกหลายคลิปแล้วนั่นก็เรียกเหล็กหลบ นะครับ เพชรหน้าทั่งเนี่ยจะพุทธคุณเนี่ยจะน้องๆเหล็กไหลเลย ดี 108ยิ่งเดินทางไปไหนปลอดภัยเนี่ยถ้าเรา เลี่ยมขึ้นคอหรือเรานำพกติดตัวใส่กระเป๋าเนี่ย มักจะเดินทางไปไหนแล้ว ปลอดภัยนะครับคนทางใต้เนี่ยชอบมากนะครับเขาจะติดอย่างเงี้ยไป นะครับ เป็นของดีที่อยู่ในตำนานนะครับ ของวัตถุมงคลที่เป็นเครื่องรางที่เป็นธาตุกายสิทธิ์ของภาคใต้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่สิ่งที่เราอยากแนะนำเนี่ยฮะก็คือ จะเป็นในเรื่องของสี่จตุรเทพเนี่ยที่เป็นแกะจากแร่เขาคึมเนี่ยที่ว่า มีการนำ ตำนานสัตว์เทพของจีนสี่แบบอะฮะ จะมีมังกรมีพยัคฆ์ขาวมีเต่าดำแล้วก็มี หงส์นะฮะแล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็นหยินหยาง ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดเครื่องรางใดเนี่ยเครื่องรางชนิดใดที่มี ตำนานเทพทั้งสี่อยู่เนี่ยตรงกลางที่เป็นหยินหยางจะเปิดออกมาเป็นในเรื่องของพญามังกรทองหรือฮกหลงนะ แล้วก็ ด้านหลังนี่จะเป็นเครื่องรางแห่งการเสี่ยงโชคนะครับ ซึ่งเราจะรวม ทั้งสองแบบนี้อยู่ในองค์เดียวกัน นะครับ ซึ่ง ในเรื่องของเครื่องรางของการเสี่ยงโชคจะมีในเรื่องของรูปแบบของพญานาคอยู่ ดังนั้น เครื่องรางชนิดนี้เนี่ยจะเป็นการบูชาทั้ง มังกรและก็พญานาคอยู่ในคราวเดียวกันเลย นะครับ บวกรวมกับสัตว์เทพทั้ง4องค์แล้วก็เครื่องรางการเสี่ยงโชคเนี่ย จะทำให้ คนที่บูชาไปเนี่ยเริ่มดีแล้วเครื่องรางชุดนี้เนี่ย เราไปอธิษฐานจิตที่ฮ่องกง เช่นเดียวกับปราบเซียนชุดนี้เหมือนกันนะครับ ที่มีในเรื่อง ของพญานาคและมังกรอยู่ด้านในนะครับ ถามว่าดียังไงอันนี้คงต้องลองนำไปติดตัวดูนะครับ แต่ที่เหมือนที่บอกครับ ปีหน้าจะเป็นปีนักษัตรในเรื่องของปีมะโรงซึ่งเป็นปีของท่านพญานาคแล้ว และคนจีนก็ถือว่าเป็นปีพญามังกรทองด้วย ดังนั้นเนี่ยเท่ากับเราบูชาสองเทพในวัตถุมงคลชิ้นเดียวกัน แล้วตรงนี้ก็ลองคิดดูว่าชีวิตเราจะมีการปรับเปลี่ยนได้ดีแค่ไหนอันนี้ก็ต้อง โปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็ นะครับ ลองดูกันว่าเหมาะสมกับตัวเราไหมนะครับ จากที่เรากล่าวไปทั้ง4คลิปเนี่ยนะฮะ ถ้าใครได้ดูทั้ง4คลิปเนี่ย ก็ขอให้ตัดสินใจนะครับ โดยใช้ดุลพินิจของตัวเองและใช้วิจารณญาณตัวเองเนี่ยลองดูว่าเครื่องรางของขลังที่เป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออก ภาคตะวันตกหรือภาคใต้ก็ดีนะครับ สิ่งไหนที่เหมาะสมกับตัวของเรา นะครับ เราเลือกเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผม ขอ แนะนำว่าควรหลีกเลี่ยงของที่ ต้องไปยุ่งในเรื่องข้อกรรมของคนอื่นนะครับ แล้วหันมาบูชาที่ของที่เหมาะสมกับตัวเรา แล้วลองดูว่าเราจะเป็นยังไงบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคนไหนเนี่ยที่อยู่ในเรื่องของปีชงนะครับ ก็แนะนำว่าที่เกิดในเรื่องของ ปีจอ แล้วก็ปีมะโรง ปีมะแมแล้วก็ปีฉลู ให้ไปแก้นะครับตามสถานที่ที่เขา แก้ในเรื่องของปีชงนะครับ ปีชงถึงจะไม่ใช่ศาสตร์ของไทยเราก็จริง เป็นศาสตร์ของจีนก็จริงนะครับ แต่ ขอให้เชื่อไว้บ้างนะครับเพราะว่าเขาจะสร้างในเรื่องของความติดขัด นะครับ ตรงนี้เนี่ยอย่าไปฟังใครที่เขาพูดว่ามันไม่เกี่ยวกับศาสตร์ไทยก็ไม่ต้องทำบุญเยอะๆก็พอแล้ว อันนั้นก็ปล่อยไปนะครับปล่อยผ่านถ้าอะไรก็ตามถ้าเราไม่ได้เสียอะไรที่มันเยอะอะไรจนเกินไปเนี่ย แต่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนในเรื่องของสิ่งติดขัดเนี่ยให้มันเป็นสิ่งที่มันดีได้เนี่ย นะครับ ผมก็เชื่อว่ามันคุ้มค่านะครับ แล้วก็ฝากเอาไว้สำหรับคนที่สอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของ เจม ในเรื่องของ ของสะสมนะครับ ที่เป็นสายมูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทพจีนหรืออะไรก็ตามเนี่ย นะครับ ก็ลองติดต่อไปที่ร้าน Pop Kingdom Toy นะฮะที่เขาจะมีอยู่สาขาเมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก นะครับเจียรังสิตแล้วก็บิ๊กจตุจักรนะครับ อันนี้ก็บอกว่ามาจากช่องเจ้าพระยาชาแนลหรือว่ามาจากบ้านมนตรานะครับ ก็จะได้ในเรื่องของแท้และราคาที่เหมาะสมนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ติดตามคลิปดีๆได้นะครับ ในช่องเจ้าพระยาชาแนลนะครับ แล้วก็ทางบ้านมนตราเรานะครับ แล้วก็ลองดูด้วยว่าคลิปหน้าเราจะมีอะไรที่นำเสนออีกนะครับ แต่บอกเลยว่าอันนี้จะเป็นการ แนะนำสิ่งเรียกว่าสิ่งเสริมที่เหมาะสมนะครับสำหรับคนสายมูอย่างเรานะครับ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ